Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ เจ เค ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ TikTok TikTok คิดว่าเรากลับมาเจอกันในคลิปนี้นะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันในคลิป preview korea makeup นั่นเองไม่ได้มาอัปเดตกันมานานมากๆนะคะแบบมีที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยนะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ใครพร้อมจะดูแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก่อนคนหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ใครยังไม่เคยกด subscribe ช่องเราก็อย่าลืมกด subscribe ทางเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย go go มาเริ่มกันที่แบรนด์แรกนะคะ ก็จะเป็น Etude Official นั่นเองทุกคนซึ่งล่าสุดนะคะ เขามีการออก blush on ตัวใหม่รู้สึกว่าจะเป็น blush duo นะคะเทรนแบบ duo blush มาแรงมากๆนะแบบปัด blush มากกว่า หนึ่ง สี ombre อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบเป็นเหมือนสี matte สี shimmer ในตลับเดียวเลยนะคะ แล้วก็มีหลายเฉดสีมากๆ ตุ้นแบบ feel ใช้ได้ทุกวัน everyday look อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันปัดออกมานัวมากๆ แล้วเขาจับคู่สีมาน่ารักมากๆเลยโทนแบบ cool tone หน้าป๊อปๆนะคะ สีคือแบบน่าใช้มากๆ เตรียมขอกันได้เลย ต่อที่ดินโตคอสเมติกนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะ ก็เป็นอีกแบรนด์ที่กำลังมามากๆทั้งฝั่งแบบทั้งฝั่งพี่สาวเกาแล้วก็ฝั่งพี่สาวไทยเลย คือจะบอกว่าแบรนด์คือมันเป็นลิปเนื้อฉ่ำที่ทาไปแล้วแบบเบลอร่องปากทำให้ปากดูเนียนอิ่มฟู ให้ทุกเอฟเฟกต์ในตัวเดียว แล้วก็เนื้อสีชัดกินอะไรก็คือ stain สีก็จะยังแน่นมากๆเราที่ชอบคือ stain สีเขาไม่เพี้ยนเลย ซึ่งล่าสุดเขาก็ได้มีการออกสิบสีใหม่นะคะ เป็นสีที่เป็นคอลเลกชัน fall ของเขาทุกคน แอล บี บี soft soft นัวนัวๆจนถึงโทนแบบแดงๆ ซึ่งทางใกล้กันมากๆ เป็นโทนแดงซะส่วนใหญ่นะคะ ของเขาก็จะเป็นโทนแดงหมดเลย แต่ว่ามันจะมีความเป็นแบบแดงส้ม แดงเพียวๆ แดงชมพูนะ ให้ลองซื้อให้ลองแบบซื้อมาใช้ดู เพราะว่า ad เกาหลีเขาจะมีความสีชัดเวอร์กว่าปกตินิดนึงนะคะทุกคนล่าสุดเขามีการ collaboration กับทาง Hello Kitty แล้วก็ยังคงคนสวยค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือน้องวอนยองนะทุกคน คือแบบลงตัวทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคราวนี้เขาออกมาแบบ full collection เลยนะคะ มีทั้งลิป tint ลิปสติก มีทั้งงานผิวงาน color ครบเลยที่แบบจริงจังมากคือพัฟเป็นน้องคิตตี้เลยทุกคนแบบน่ารักมาก ๆ เลยอะตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่น ceramic cushion มาในแบบคอลเลกชัน Hello Kitty จาก cushion ก็มีเป็นตัวรองพื้นด้วยนะคะ คือน่าใช้มาก ๆ มีน้องแปรงสีแดงด้วย มีเป็นลิปที่เป็นแล้วก็มีเป็นลิปที่เป็นแบบแท่งนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นน้องวันยองพิกด้วยทุกคนคือน่าใช้มากๆ อ๋อ ซึ่งอันเนี้ยลืมบอกว่าเป็นคอลเลกชันครบรอบ ห้าสิบ ปี Hello Kitty นะคะ ที่ collab กับ Amuse นั่นเองทุกคนคือเป็น Hello Kitty แบบ full version จริง ๆ ไม่ได้เป็นแค่ลายลายๆปุกปิ๊กแต่ว่าเป็นน้องคิตตี้แบบอ๋อซึ่งตัวลิปคือน่าใช้มากส่วนตัวยังไม่เคยลองลิปรุ่นนี้ของเขานะคะเคยลองแต่ลิปรุ่นจิ้มจุ่มแล้วเขาก็ยังมีเป็นลิป palette เป็นลิป palette ที่เป็น packaging โทรศัพท์ออกมาคือมีความแบบมีความ วาย ทู เค แบบย้อนวัยมากๆทุกคนนึกถึงแบบเครื่องสำอางของเล่นสมัยเด็กอะมันเป็น feel นั้นเลยแม่ คือถ้าใครตามฝั่ง K Makeup K Beauty จะเห็นว่าหลังๆกระแสแบบพวก blush ที่เป็นแบบ pot แบบเนื้อเบลอเบลอ mousse mousse มาแรงมากๆตั้งแต่ของแบรนด์ฟรีใช่ปะหลังจากนั้นก็มีหลาย ๆ แบรนด์ทยอยออกมานะคะ อย่าง Wakemake ล่าสุดเขาก็ออกแล้วคือเราอะชอบ product ของ Wakemake มาก ๆ ในที่สุดชีก็ blush แบบ pot ออกมาทักทีสักทีนะ ตัวนี้คือเป็น Over Blurring Pot จุก ๆ แปด เฉดสีเลยนะคะมีคือส่วนตัวเราชอบการทำเฉดสีของ Wakemake มาก ๆ เขาทำเฉดสีมาต่างกันชัดเจน แบบเฉดก็จะไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นลูกใสสดใสก็คือมีความพีชพีชอะไรแบบนี้ แล้วก็มีโทนที่แบบเป็นอิฐอิฐนัวนัว cool neutral แล้วก็ต่างกันชัดเจน คือเฉดจะไม่มีความติ่งส้มติ่งแดงติ่งชมพูไล่ๆกันแกพอ get feel ไหมอันที่เจอมันจะมีความเฮ้ยมันแบบใกล้กันมากๆ แต่เนี่ยไม่ใกล้คนขอให้ดู feel เอ็ม แอล บี บี ก่อน ก็จะเป็นสี rose beige นะคะ จะเป็นโทนแบบ เอ็ม แอล บี บี soft soft นัวๆเลยอะไม่มีความ warm เกินจะเป็นเฉดแบบกลางๆ neutral นะคะ คือสามารถใช้ได้ทุกสีผิวแน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบก่ำขึ้นมาหน่อย มันก็จะมีความเฉดเข้มขึ้น แต่ว่าจะไม่ได้ดูอุ่นขึ้นนะคะ ทุกคนคือสีแบบทำมาดีมากจริงๆ เฉดชมพู ชมพูอ่อนก็จะเป็นอ่อนที่แบบคือ rose ของเขาเป็น rose จริงๆอะแม่แบบ rose pure ๆ เป็น feel beige มากกว่าไม่ได้แบบว่า warm warm ตุ่นๆ ขึ้น swatch เดี๋ยวแนบ swatch ให้ดูเลยนะคะ ทั้ง แปด สีคือแบบเอาดีๆป่ะ เครียดปะคือสวยหมด คือสวยตั้งแต่โทนนูดโทนส้ม แล้วก็cool tone คือที่สุด ฉันซื้อแบรนด์เนี้ยฉันเลยต้องซื้อสองเฉดเพราะว่ามันมันเลือกไม่ได้ไงแม่ มันแบบมันต่างกันอะมันสีมันไม่ได้ใกล้กันเลยเนาะเป็น lip and cheek ทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากเลยทุกคน ซึ่งสีสวยมากๆ มันสวยหมดเลย ฉันอยากบินไปเกาหลีเดี๋ยวนี้ ให้ finish แก้มแบบฟุ้งๆนวลๆจากนั้นชีก็ยังออก Soft Blurry Palette สีใหม่มาด้วยทุกคน ซึ่งสีรอบนี้คือกระตู้วูฉันมาก เพราะรอบนี้ฝั่งเกาหลีเขาเล่นสีกับแบบพวกโทนเขียวขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะก็เป็น cool กับ warm ชัดเจนเลยนะคะ จับคู่ชมพูกับโทนเขียวที่เป็นเขียวออกเงินๆนะคะทุกคน ซึ่งมาดูใช้ได้จริงใน everyday look กับแม่ คือไม่รู้ว่าเขา mix สีมายังไงได้เก่งขนาดนี้ ที่เขาจับมาใส่อะมันเป็นเขียวที่ไม่ใช่เขียวใบไม้ ไม่ใช่เขียวแก่ทุกคนมันเป็นเขียวที่แบบมีความ neutral แบบดูใช้ได้ใน everyday look Mellow Autumn Blurring คือ palette เนี่ยเป็น palette ของแบบ feel autumn เลยทุกคน ดูใบไม้ผลิแล้วก็สีเขียวที่เขาใส่มาก็จะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะทุกคน ซึ่งแบบมันสวยมากๆอะบอกนิดนึงว่าตอนเนี้ยฝั่งเกาหลีอะเขาฮิตการปัดแก้มแบบ matte ที่หน้าดู glow ทุกคนงงไหม matte แต่หน้า glow อะคือเห็นแบบช่างแต่งหน้าเกาหลีแต่งงานผิวแบบนี้ให้ไอดอลเยอะมากๆทุกคนและแน่นอนค่ะว่าเครื่องสำอางเกาหลีแล้วก็ไม่น้อยหน้าใครแน่นอนก็คือออก blush แบบนี้มาเลยก็คือเป็นแบบมีเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ glow glow ในตัวเดียว ดินโต้อีกถึงทุกคนแต่ว่าตัวเนี้ยคือไม่รู้ว่าจะเข้าไทยไหมเพราะว่ามันเป็น Exclusive เฉพาะ Olive Young นะคะ คือเขา ออกคอลเลกชันใหม่มาเป็นตัวที่เรา preview ไปเมื่อกี้แพ็กเกจสีชมพูอ่อนทุกคน ซึ่งรู้สึกว่าเนี้ยจะเป็น Exclusive เฉพาะ Olive Young นะคะ เดี๋ยวไว้ขึ้นสวอชให้ดูว่าแบบมีสียังไงบ้างคือ เอ็ม แอล บี บี Soft Soft ใช้ได้แบบ everyday แม่นะเราแพ็กเกจแบบว่าน่าใช้มาก ๆ ต่อมา Laneige Korea นะคะ ล่าสุดเขาก็ออกเป็นแบบว่า Neo Powder แต่เป็นสีม่วงทุกคนตอนแรกเราเห็นนึกว่าเขาออกเป็นแบบ tone up หรือเปล่า Powder Tone Up เป็นสีม่วงทุกคน ซึ่งขายดีใน Olive Young เกาหลีด้วย คือจะบอกว่าเกาหลีเขาให้ความสำคัญกับการ correcting ผิวมากๆ เขาให้ความสำคัญกับการ correct ผิวมากๆนะทุกคน คือจะสังเกตว่าช่างเกาหลีจะชอบลงแบบ base ม่วงแบบ base ชมพูเพื่อปรับพื้นผิวก่อนจะแต่งหน้า เพราะว่ามันเพราะมันจะทำให้การแต่งหน้ามันดูสวยแล้วก็เคลียร์ขึ้นนั่นอย่างอันนี้ก็จะเป็นตัว Neo Powder Packaging เหมือนตัว Neo Powder ที่เป็นตลับสีขาวเลย แต่ว่ามาเป็นแบบเนื้อสีม่วงนะทุกคนไม่รู้ว่าจะเข้าไทยไหมคือแบบน่าใช้มาก Clio Official ปรับสูตร cushion ตัวตลับดำนะคะ มาเป็นตลับสีขาวแบบนี้ทุกคน มีการเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยน packaging เป็นน้องสีขาวมีชาติก็คือแจฮยอน เอ็น ซี ที นั่นเองทุกคนคือหล่อมาก ฉันเชื่อว่าแกจะต้องซื้อพอพรีเซนเตอร์แล้วหนึ่งหน้าตา packaging ใหม่นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าสูตรเขาแบบได้ปรับอะไรเพิ่มเติมไหมแต่ Clio ก็ยังออก tint รุ่นใหม่มาด้วยนะคะ เป็นตัว Hug Blur Tint นั่นเองทุกคนมาใน packaging ที่แบบไม่เคยเห็น Clio ทำหน้าตาแบบเนี้ย คือน่าจะเป็นน้องกลมๆ ปุกๆ เหมือนแบบทรงหยดน้ำนิดนึง เฉดก็คือจะเป็นสไตล์แบบว่าเริ่มเข้า fall winter และมีความตุ่นตุ่นๆติดเทาๆ ขึ้นมาหน่อยนะ จะคือสีเขาก็คือมีทั้งโทนชมพู พีช mauve แดงเลย แล้วก็เฉดจะมีความตุ่นๆ ขึ้นมาหน่อย เริ่มแบบเป็นเฉด fall winter ทุกคนท้ายก็จะเป็น Dasique Official นะคะ ล่าสุดเขาออกเป็นน้องตลับมา แต่ว่าเป็นตลับหัวใจทุกคน คือมันน่ารักมาก มีความแบบปุ๊กปิ๊กมาก ๆ แบบเหมือนของเล่นเลยอะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว Souffle Color Pot นั่นเองออกมา สามสิบ เฉดสีแบบจุกมาก คือมีใครมาค้นได้อย่าง สามสิบ เฉดสี Dasique คือยืนหนึ่ง เรื่องการทำแพ็กเกจปุ๊กปิ๊กและน่ารักมูสเบลอเบลอทาได้ทั้งตาแก้มปาก แต่ว่าสีของ Dasique อะคือจะแต่ว่าสีของ Dasique คือจะไม่เหมือนชาวบ้านเลยทำโทนแบบสปริงกับโทน cool มาได้สวยมากๆ คือใครเป็นสาวสดใสมา Dasique เลย preview makeup ประจำเดือนน่าจะตั้งแต่แบบเดือนที่แล้ว เป็น preview makeup ประจำเดือน August นะคะ ทุกคนนี่แค่ครึ่งเดือนเท่านั้น ยังเยอะขนาดนี้แกครึ่งเดือนหลังก็น่าจะออกมาฉ่ำไม่แพ้กัน แต่ว่าไว้จะรวบรวมเป็นของคลิปหน้าเลยละกันคืออยากไปช็อปที่นู่นมากๆ แต่ว่ายังไม่มีแผนจะไปเกาหลีเร็วๆนี้เลยแผนโปรเจกต์เยอะแยะมากมายมากๆ ทุกคนยังไงก็รอติดตามกันได้เลยรับรองว่าต้องจึ้งปึงแน่นอนก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิป preview makeup ที่เอามาหวีดกันวันนี้นะคะยังไงก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ก็แชร์แล้วก็กด subscribe ทางเราด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้ยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย